ขอต้อนรับเชฟแพมพิชยา สุนทรยานกิจ เจ้าของรางวัล Asia Best Female Chef Award แห่งเอเชีย และเป็นเจ้าของร้านโพทง ที่ได้รับรางวัลมิชลินหนึ่งดาว และติดอันดับ Asia ห้าสิบ Best Restaurant
ค่ะ
เป็นเชฟที่มีความสามารถนะครับ มีรางวัล แล้วมีทักษะการจัดจานแล้วก็ทำเมนูได้สุดยอดมากเลย
โจทย์ที่แพมนำมาทดสอบพวกคุณในวันนี้ก็คือ
ยากแน่นอน
โอ้พี่เก่งครับ
เมนูนั้นก็คือนกพิราบซอสไวน์แดงและแยมพริกไทยดำค่ะ
โอ้โห นกพิราบ
ดูยากค่ะ
เราก็รู้สึกว่าวันนี้มันน่าจะไม่ใช่กู๊ดเดย์ของเราแล้วแหละ
ซึ่งมีด้วยกันถึง หก องค์ประกอบ สเต็กอกนกพิราบ ขานกพิราบคองฟี ซอสไวน์แดง เกาลัดเพเร แยมพริกไทยดำ และเครื่องเคียงต้นกระเทียมทอดค่ะ
โอ้โห คงจะละเอียดอ่อนน่าดู
ความสมบูรณ์ในจานนี้ที่แพมต้องการ ข้อแรก อกนกพิราบต้องหนังกรอบ เนื้อด้านในต้องสุกระดับมีเดียมแร ข้อ สอง ขานกพิราบต้องสุกเนื้อนุ่ม ข้อ สาม เกาลัดเพเรต้องมีเนื้อเนียนละเอียดไม่แห้ง และข้อสุดท้ายต้องมีครบทุกองค์ประกอบ และรสชาติเหมือนต้นฉบับค่ะ
องค์ประกอบก็เยอะ และ detail ก็เยอะมาก
ตัวที่กังวลที่สุดแยมพริกไทยดำกับซอสไวน์แดง ก็เป็นสไตล์จีนด้วย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเทคนิคมันมีอะไรบ้าง
คือหลายองค์ประกอบเลย มันคือจาน fine dining เลย
โอ้
เนื่องจากพวกคุณเป็นเชฟระดับมืออาชีพ พวกคุณจะต้องทำอาหารจานนี้ออกมาให้เหมือนทั้งหน้าตาและรสชาติ เราจะมีสูตรให้พวกคุณศึกษาเอง และไม่มีการสอนอย่างเด็ดขาด ขอเชิญไปชิมที่ station ค่ะ
นี่ถ้าดูอย่างเดียวไม่ต้องชิมทำได้เลยนะ
ลงไปทำไหม
จีตองสู้ๆนะ
ว่ายากที่สุดจะเป็นส่วนนกพิราบค่ะ เพราะว่าต้องใช้ถึงสองส่วนทั้งสะโพกขา แล้วก็ตัวหน้าอกที่ต้องทำให้เขาแบบว่ามีอุณหภูมิที่ถูกต้อง
Haley Konya, H Group.